สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินกับช่วงเวลาของที่นี่ไทย พี บี เอส ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เกิดอุทาหรณ์โดยเฉพาะสำหรับพนักงานที่ต้องดูแลอาคารสูงนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับนั่งร้านของพนักงานที่กำลังติดตั้งป้ายโฆษณาภายนอกของอาคารใบหยกทาวเวอร์ ลวดสลิงของนั่งร้านขาดประกอบกับแผ่นรองนั่งร้านหักกลางนะคะทำให้พนักงาน ห้า คนที่ใช้นั่งร้านต้องตกลงมาจากตึกที่สูงถึงชั้นที่ หกสิบแปด สาม คนเสียชีวิตทันทีขณะที่ สอง คนยึดลวดสลิงไว้ได้อย่างหวุดหวิดทำให้รอดชีวิตมาได้ค่ะ
ขึ้นไปกี่คนนะครับ
ขึ้นไปห้าคน
อ๋อขึ้นไปชั้นไหนครับ
ก็ขึ้นไป ข้างบนนะครับชั้นแปดสิบเอ็ด
แปดอ๋อจะขึ้นไปชั้นแปดสิบเอ็ด
ผมจะลงมาติดอยู่ข้างล่าง
อ๋อติดชั้นหกสิบแปดใช่ไหม
ใช่
ของบริษัทอะไรครับ
ของบริษัทผมก็ไม่รู้มันต้องถามบริษัท
ช่วยเล่าตอนเริ่มตั้งแต่มันเกิดเหตุว่าตอนเราลอยตัวลงไปแล้วก็มันเริ่มเกิดอะไรขึ้นแล้วรู้รู้สึกได้ว่ามันหักยังไงบ้างครับ ยังไง ก็คือปีนขึ้นปีนขึ้นไปก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงต่อครับ
ก็ลงมาเหมือนปกติที่ลงจะลงมาติดสติ๊กเกอร์นี่
ครับ
พอดีมันเกิดขาด อันนั้นมันเกิดขาด
อ๋อขาดลงมา
ครับ
เพื่อนที่อยู่
กระเช้ามันหัก
กระเช้าหักนะ เพื่อนที่อยู่ข้างๆร่วงเลยไหม
ร่วงที่อยู่ผมตรงกลางเขาร่วงไปหมด
อ๋อตรงกลางร่วงไปหมดเห็นกับหน้าต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม ตอนนั้นเราห้อยอยู่นานไหมครับกว่าคนจะมาช่วยครับ
พนักงานที่รอดชีวิตรายนี้ยังคงอยู่ในอาการหวาดวิตกหลังจากได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย ซึ่งขณะเกิดเหตุเขาและเพื่อนร่วมงาน ห้า คนกำลังนั่งบนนั่งร้านระดับความสูงชั้นที่ หกสิบแปด เพื่อติดสติกเกอร์โฆษณานอกตัวอาคารใบหยกทาวเวอร์ ขณะเกิดเหตุพนักงานที่รอดชีวิตเล่าว่านั่งร้านซึ่งมีแผ่นเหล็กวางสำหรับเป็นที่ยืนเกิดหัก ประกอบกับสายสลิงที่รับน้ำหนักนั่งร้านขาดทำให้พนักงาน สาม คนพลัดตกลงมาเสียชีวิตส่วนเขาและเพื่อนอีกหนึ่งคนยึดลวดสลิงเอาไว้ได้ จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องขึ้นไปบนอาคารแล้วทุบกระจก ก่อนจะช่วยเหลือไว้ได้รอดชีวิตสองคน พนักงานที่รอดชีวิตเล่าด้วยนะคะว่าขณะทำงานพนักงานทั้ง ห้า คนไม่ได้สวมอุปกรณ์เพื่อป้องกันตามมาตรฐานความปลอดภัย จึงเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิต